หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ .in ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
เฮียอยากสุ่มเองแปดว่ะกลัวแบบต้องมีจำกัดงบซะหน่อยละ
พี่มีกี่เพชรอะ
มีอยู่เจ็ดพันห้า
สองพันน่าจะได้มั้งนะ
เจ็ดพัน
หนูห้าร้อยเพชรได้เลยเอ็มแปดอะ
เปิดเพลงมันเร้าใจหน่อยดีกว่าทุกคนเออมาไหมน้องพี่จะสุ่มละดูป่ะน้องเอาสักสองพันกว่าเพชรพอ
โอ้
หยุดลู
ตอนนี้ได้ยังอะ
อือหือ
จะสุ่มไหมเนี่ย
สุ่มอยู่เนี่ยไอสัตว์
เปิดตีมดิเปิดตีมดิ เดี๋ยวลีลาพี่เดี๋ยวรอบมันหาย
เฮ้ยพี่ตามไม่มีไลฟ์สดเหรอพี่ใช่ใช่ผมเข้ามาอยู่หน้าช่องพี่นะ
ต่อ
นี่
กดที่ไลค์
พี่ไม่นี่ป่ะไอชื่อพี่ป่ะ S O N G เนี่ย
ใช่ S O N G D O H E
ใช่ผมกดเข้ามามันไม่มี
อือหือ ไม่ออกจริงๆอ่ะไอสัตว์ปิดเพลงก่อนไอสัตว์
โคตรเกลือ
อือหือ
แล้วใจพี่มันอะ
มาเอาสักอีกกล่องหนึ่งอือหือแม่งค้างแม่งค้าง อือหือ
เฮ้ยมาแล้วนี่
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ได้
เอาได้เหรอไอ้เหี้ยไม่ดูไอ้สัตว์หลอกกูปะเนี่ยอือหือได้มาแล้ว
อันสุดท้ายอ่ะ นี่ไง
สวยไอ้เหี้ย เนี่ยขาแม่งโกงเว้ยดูดิจอเกาะสอง
จัดดิ ในเนี้ยออกง่ายนะเอาดิเอาดิ
ขาแม่งโกงดิ
เอ้ย เฮ้ย โอฟาร์มาสเดี๋ยวเขา เดี๋ยวอ่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาดิ
ไม่ถ้าสุดยอดมันต้องขึ้น
เอ็มพีไฟดับเพลิงอะไร
อ่าไม่มีเหมือนกัน
เอ้ยมันส้มทุกตาเลยอ่ะ
อือหือไอ้สัตว์
ยูดีลิทเกม เฮ้ยส้มทุกตาเลย เฮ้ย
วู้
สักพักหนึ่งเป็น
แต่พูดถึงลายมันก็สวยอยู่อะน่าโดนอยู่แล้วล่ะทำไมกูไม่ได้กระบอกนี้ถาวรนะสวยชิบหายเลยเย้ย
เขาไปทำอะไรเอาไปแล้วก็ไม่เล่นหรอกอันเนี้ย
แต่เอามาก็ไม่เล่นไอ้เหี้ยแม่งสวยไอ้สัตว์ วี เอส วี เอส อ๋ออันนี้รถ magazine เอา
รถแค่แมกกาซีนอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยสีม่วง ไอ้เหี้ยตองโคตรดีอันเนี้ย
มาพร้อมดวงว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เย็ดลูกสองบอกว่ะหมอตู้กล่องเดียว
ไอ้เหี้ยมันมาพร้อมดวงว่ะ มาคุณ SongDoHe คุณได้ใช้ดวงของคุณในปีนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยหมดเลยสัตว์ที่คุ้มจัดเลยมามาลองปืนหน่อยวะ โอ้แม่งเอ้ยแตกลงมาไม่ได้ปืนที่ต้องการนะครับโอ้คือจริงถ้าลงมาได้ปืนที่ต้องการก็ได้แล้ว มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่า warm ถือว่า warm ยังไม่ได้ปืนที่ต้องการไงเดี๋ยวรอปืนที่กูสุ่มได้ก่อนเถอะเดี๋ยวมึงได้รู้จักพลังเห่อมอยเป็นไงแบบเห่อปืนใหม่อ่ะอืม โอ้ไม่มีใครโดดมาเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอยากโดนสี่หนึ่งลุมว่ะไอ้เหี้ยแบบอยากอยากโดนลุมตายอ่ะสักทีเถอะว่ะจัดให้หน่อยดิเสนอแล้วเนี่ยสนองทีดิเบื่อส้มตำอยากกินส้นตีนว่ะ ไม่มีใครลงอ่ะเอ้ยมีว่ะมีมีมีโคโน่กูไม่ได้เอามาด้วยแล้วแม่งถึงก่อนด้วยกูลืมเอานกมากูลืมเอานกมา เยี่ยกูลืมเอานกมา เยี่ย เยี่ยมก็โคโน่ แม่งเอ้ยแป้งไม่ได้ปืนที่ต้องการทีวะ ทำไมพี่เล่นโง่จังครับโถไอไอฉลาดไอคนเล่นฉลาดเย็ดลูไอไม่เคยตายคนแรกเย็ดลูมึงโคตรโหดเลยว่ะเคกูโดนคนฉลาดด่าเลยสัตว์มารอบนี้กูนกมาแล้วโถโอ้โหได้ยินเสียงเต็มเลยป๊อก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 อืมเต็มเลยดูดิไอพวกนี้ไม่ใช่ไก่หรอกลูกเจี๊ยบ เพิ่งหัดชนไงเพิ่งหัดชนที่เดิมเลยกูไม่เข็ดรอบนี้โดนกูหน่อยวะปืนพื้นปืนพื้นมองไม่เห็นเลยปืนอยู่ไหนโอ้โหเหี้ยฟาร์มัสเอาไม่ใช่ ไหนวะ เอ้ย อ้าวได้แล้ว เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งศพ ได้แล้วหนึ่งศพ เฮ้ยยิงไม่โดนมาหนึ่ง ธรรมดาที่ไหนอะ ทีหลังมาเยอะกว่านี้นะมีสักแปดไหมพอดียิงไม่พอว่ะกระสุนพี่เยอะเกินน้อง ไปโดดใหม่ซะธรรมดาครับ skin ปืนใหม่อะครับมันก็จะแบบอย่างนี้แหละอืมกระโดดยิงให้ดูหน่อยครับพี่กระโดดยิงหัวมึงก่อนได้ปะล่ะโอ้ยอิ่มอิ่มฟาร์มคนเดียวอิ่มเลยดิครับอิ่มเลยครับเฮ้ยทำไมขึ้นตรงแผนที่ตรงนั้นวะไอ้เหี้ยกูเปิดโปไอ้เหี้ยเปิดโปเห็นทะลุเลยดูดิหิวว่ะโดดไปหาอะไรดีกว่าวะนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปโดดไปหลังคาครับคุณผู้ชมครับผมกะระยะมาแล้วครับผมรับรองไม่มีเลยครับรับรองไม่มีเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวกลับไปโดนใหม่ไอ้เหี้ยไอครับอุ้ยไอ้เหี้ยเห็นคน ไอ้เหี้ยกูแตกโอ้โหแม่งอ๋อกูโอ้โดนแกนยิงโอ้ my god กูโดนแกนยิง โอ้มาอย่างเท่เลยกูเหี้ย โหมึงดู กู rank Gold ไอ้เหี้ยกู rank Gold แต่สุ่มไปเจอ rank Grand เกมมันโคตรดีอะครับเกมมันโคตรสมดุลเลยอะนะเพื่อนๆเกมมันสมดุลจะจัดเลยโหลดมันเล่นกันเยอะนะครับนะ rank Grand เจอ rank Gold อ่ะเออเย็ดลูกอีสัตว์เกมเกมอื่นเขามีแต่แบบ rank เดียวกันเจอด้วยกันเปล่านี่นี่เกมนี้เกมนี้มันต้องแหวกแนวไอ้สัตว์ต้องแหวกแนวต้องเอาแบบ rank สูงๆตบไก่อะอะไรแบบเนี้ยอืมอย่างกูเนี่ยเป็นไก่ให้เขาตบเนี่ยฟรีสไตล์ก็ได้เออคงไม่ต้องไปเล่นโชว์แล้วล่ะเอาจริงแล้วอะฟรีสไตล์ก็พอละสัตว์พลังเห่อมอยปืนใหม่กูแม่งไม่แม่งไม่คำรามเลยเหี้ยพลังเห่อมอยปืนใหม่กูมาดิครับโดนพลังเห่อมอยปืนใหม่กูหน่อยวะเหี้ย ลงแรงสู้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยปืนปืนพลังเห่อมอยกูก็สู้ไม่ได้ มันไงกระโดดกระโดดมันไงแตก ธรรมดาที่ไหนอะโถพลังเห่อมอยปืนใหม่อะ ของจริงอะ อันเนี้ย เฮ้ยเหี้ย อุ้ยโอ้โหกูแตก อันแน่ไปไหนเพื่อน นี่อะพลังเห่อมอยปืนใหม่อะ ธรรมดาที่ไหนอะ พลังเห่อมอยปืนใหม่อะเฮ้ยสองหัวติดว่ะ จะไปเปล่าไอ้ใครถึงบน เอาวะล่ะเอาวะล่ะ ลากหัว มาดิ โอ้ เออมันจะตามมายิงกู มันจะตามมายิงกู ลากหัวนะลากหัวนะเป็นไงหัวแดงเถือกแดงเถือกงงดิกูเพิ่งซื้อปืนใหม่มากูเรียงโหดธรรมดาที่ไหนอะ แดงเถือกแดงเถือก โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โคโน่โคโน่โอ้โคโน่เย้ยอย่าโดดดิใครเขาเอาล้อมาตั้งอะไรตรงนี้วะเฮ้ยเกมเอาออกไปดิ เฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ยหลังกู โอ้โหแดงเถือกเลยยึดลูกปืนใหม่แม่งดีจริงๆเลยว่ะธรรมดาที่ไหนอะคนอื่นเขามีกันตั้งนานแล้วกูเพิ่งมีอะ โอ้แดงเถือกแดงเถือกอือหือเฮีย โอ้โหยิงงี้ร้องร้องกลัวยูเคล่ะ โหดเกินหัวทุกนัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรไม่เอา โอ้โหเย็ดเค เฮ้ยอะไร ก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับก็โอ๊ยหิวมีดหิวลูกปืนว่ะไอ้สัตว์หืม แอบไปไหนอะ อย่าร้องน้องตัวแตกไปเด เคยเห็นยิงตัวแล้วยืนยืนแอคปะยิงยิงเนี่ยยิงตัวเสร็จแล้วยืนแอคอะเคยเห็นปะเคยเห็นปะธรรมดากูเองอะ เฮ้ย ก็มาดิก็มาดิก็มาดิอู้อู้แหวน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 มันดูกูอยู่มันดูกูอยู่ไปแล้วจ้า มันดูกูอยู่ ออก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 ให้มันแคนเล่นออกให้มันแคนเล่นอย่าอย่าอย่าให้มันยิงคืนอย่าให้มันยิงคืนอย่าให้มันยิงคืนออกเลยออกเลยแคนแคนกูแล้วแคนกูแล้วเฮ้ยยี่นี่ยิงศพกู มันจำชื่อกูแล้วเนี่ยกวยไรโยมเนี่ยอืมมันจำชื่อกูแล้วเรียบร้อยแคน